เฮเตตาปิกะปิกะปิกาจูอฟิกะซิกะปิกาจูอซิกะโตโอ้โดนผักโดนผักอซิกะโปปิโตเปตตูเอเตเตปิกะปิกะปิกาจูอิซิกะปิกะปิกาจูโหเป็นไงโกลเด้นเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการมากถึงหลักหมื่นคนให้บริการเติมเกมตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นอยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์มาที่ @golden เติมเกมอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนปลอดภัยไม่มีการโกงใครกำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆเพียบราคาเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย TikTok มีอะไรน่าดูมั่งเนี่ยยุงกัดอย่าไปตบ ลุงพล ทรงผม coming soon Y2K อ่ะฮะอะไรครับเนี่ย เฮ้ยนี่มันหยานซิกแซกนี่ว่า เฮ้ยโคตรเท่ หุยจ้ะอย่างเท่ครับเห็นคลิปนี้แล้วมีพลังเลยว่ะอยากเข้าเกมเลยว่ะ ทำไงดีทำไงดี เข้าเกมเลยละกันไป หลังจากที่ผมได้เห็นคลิปของ R9U นะครับก็ทำให้ผมมีพลังในการเล่นหยานเลยครับมาเกมนี้เราจะมาเล่นหยานให้ดูกันครับ มาแล้วขั้นแรกเราก็ต้องเก็บ passive skill 1ไว้ก่อนครับจะได้ฟาร์มเร็วๆพอ30วิเราก็เตรียมชาร์จเปรี้ยไป ไม่ใช่นะมัน Elsu ซุงซิงซัง ทรง ซุป
Now,
เพีย ปุง
others must be creating art on Dream Mountain.
ฟรุป ฟรับ แฮทโช เชงฟุบเพียโอ้โหเป็นไงฟาร์มอย่างเร็ว ใช้ skill 2ก่อนฟรึบ skill 1แล้วก็เพรียโอ้โหเป็นไงยังเร็วฟาร์มเร็วจริงตัวนี้อุ๊ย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  creep กลางไม่มีคนอยู่ขอละเด้อพี่ขอรวยคนเดียว
A painting is like a window
ละเด้อมาแล้ว
into the painter's mind.
สูตร เพรีย ขอหมดเลยละกัน บอกเลยว่ารวยแล้วเราจะรำแบบอานาซิวเลย รำแบบจึงๆเฮ้อเปิดบวกกันแล้วเราไม่สนใจเราจะฟาร์มเราจะเอาเวล 4 ก่อน
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
ใจเย็นเพื่อนขอเว ล 4 ก่อนเพื่อความแรงเพรีย สีแล้วสีแล้วสีแล้วมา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 ดัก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  อ้าวไม่เล่นกันแล้วเหรอโอ้โหเฮ้ยเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลง
A painting is like a window
เอาแท้งนี่แหละเอาแท้งนี่ แหละ
into the painter's mind.
ซุปหนึ่งที ฟิวฟิวซุปเด้งออกโอ้โหอย่างเท่เป็นไงมังกรจะเกิดแล้วเพื่อนมังกรจะเกิดมังกรมังกรมังกร ลำมังกร ลำมังกร ขี่โตตาปีตา ลำมันก็โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนอ้าวห้าวห้าวหมา ซื้อยาคูนาเรรู้นี่ไง double kill ไปเลยห้าวไงห้าวไงจะมาลัดมังกรพี่มันเร็วไป 3,000 ปีน้องชายเฮ้ยลาวิวลาวิวลาวิวหลงมีเด็กหลงอย่างนี้ต้องเจอเอเตเตปิกะปิกะปิกาจูอิซิกะปิกะปิกาจูโหเป็นไง เจอพลังแห่งปิกาจู <laughs> ทำไมมันไปออกปิกาจูอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรจะตายอะไรจะตายเพื่อนไปอยู่เพื่อนกำลังวิ่งไป ซื้อยาคูมาแล้วซื้อยาคูมาฝากแล้ว เฮ้ยโอ้โหฮอนคูดีนะดีนะไม่โดนเฮ้ย ดีนะที่เรามาบังอ่ะไม่งั้นเมื่อกี้บอกเลยว่าเต็มหัวครับขอคีบหน่อยนะจ๊ะ ตัวอะไรฟาร์มโอ้ยนี่ไงตัวนี้ไงฟาร์มหมานาเรรูอาชีตาเดอโวตูกิเต ติติเม อาปะกะปิกะปิกะปิกาจูปิกะปิกะปิกาจูงงงง <laughs> เจอปิกาจูเข้าไปต้องบอกว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเคยได้ยินเพลงมันผ่านๆอยู่ก็เลยเอามาร้องในเวอร์ชั่นปิกาจูซะเลยแล้วอย่าลืมการฟาร์มคีบเพื่อคุณจะได้รวย ฟาร์มฟาร์มคีบฟาร์มฟาร์มคีบให้คุณรวยรวยแล้วก็รวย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  <laughs> มาแล้วเพื่อน ไอ้ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยออกมาสู้เลยแฮะพอเรามาแล้วมันถอยกันหมดเลยอะ สวยเพื่อนเข้าไป โอ๊ยไม่โดนไม่โดนซุบ มันไม่ค่อยเล่นกันเลยอะทีมนู้นน่ะเฮ้ยขอลำหน่อย ขอรำตึงๆแบบอาไนยูมังกรมังกรลำมังกร ลำมังกรอาชีเต อุตา เอออูโว โอ้ยโอ้ยเยอะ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  ซูกิติโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  เล่นเล่นหนอเล่นหนอเล่นหนอมาเฮเตเตปิกะปิกะปิกาจูอะฟิกะซิกะปิกาจูอะซิกะโตโอ้โดนผักโดนผักอะซิกะโปปิโตเปตตู เหนื่อยโว้ ดัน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 ได้หมดได้หมดได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม เพี้ยเรียบร้อย ตีป้อมไหมตีป้อมไหมเฮ้ยวีล่าตัวเดียววีล่าตัวเดียวเฮ้ยไม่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 ใช่ตัวเดียวแล้วไม่ใช่ตัวเดียวแล้วสวยเพื่อนสวย เฮ้ยไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาระจ้าอันติเข้าไปฟุบลำลำลำสวยได้หนึ่งเฮ้ยได้สองสวยมาต่อได้ต่อได้ต่อได้ได้หมดได้หมดได้หมดอันติยัสนาไปเลยชิปหายแล้ว หนีทันไหมทันไหมอย่า บุลาดอย่า อย่าอย่าทำคอยอย่าทำคอยอย่าโอ้โห และทันจิโร่ก็ได้ตายลงไปต้องเอาป้อมบนหน่อยแล้วเพื่อน ป้อมบนป้อมบนยังไม่แตกอยู่ป้อมเดียว เฮ้ยเต็มเลย วิล่าเอาหรอมาดิโอ้ยตีหิน เฮ้ยเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลง ไปไหนน้องเบราน้องเบราน้องเบราเรียบร้อยน้องเบราตายกับน้องเบรา เอาคีปให้หมดสวย มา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 เฮ้ย combo ได้นะ combo ได้นะ ฮีห้าวห้าวอ้าวปอมบอลละแตก ไม่เป็นไรเอา dark เอา dark
โชะเชะฟิงสมเซ็งโซเช
ฟ้าเฮ้ยมันมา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 เล่นเลยเพื่อนเนื้อละคูนาเรรูอาชีเอาโหโคตรแรงโอ้โห โคตรแรงฟึบอู้แรงจริงแรงจริงแรงจริง Yan จะไม่ทนกับคนอย่างเธอ ดักต่อดักต่อเพื่อความรวยเพื่อความรวย
ตีซุปเพียฟับเฟงฟองฟัง ซุปฟับเพรียโอ้แรงแรง
แรงแรงอ้าว What the fuck ผมทุกคำยอมแพ้เฉยเลยครับอ้าวจบแล้วอะไรครับเนี่ยและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าซื้อยาคูด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ